ชอนซีนาเดอะร็อกสตริงเพื่อนๆครับถ้านึกถึงนักมวยปล้ำเนี่ยเพื่อนๆนึกถึงใครกันบ้างแล้วรู้หรือเปล่าครับว่ากีฬามวยปล้ำเนี่ยมันมีมากว่า10,000 ปีแล้ว เรื่องราวจะเป็นยังไง วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับสวัสดีครับและนี่คือสาระสนุกของวัยรุ่นยุค90 กับเพลินดีมีตำนานเพื่อนๆครับถ้าพูดถึงกีฬามวยปล้ำแล้วผมเชื่อว่าในยุคนั้นเนี่ยในยุคที่ทีวียังเป็นขาวดำกันอยู่พวกเราเด็กๆเนี่ยก็ต้องมานั่งล้อมวงดูมวยปล้ำกับครอบครัวหรือว่าเพื่อนๆนะครับและในสมัยนั้นเนี่ยใครๆก็อยากเป็นนักมวยปล้ำซึ่งผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าเด็กๆอย่างเราเนี่ยก็จะมีการนำท่าต่างๆของนักมวยปล้ำที่ขึ้นมาปล้ำบนเวทีเนี่ยเอามาเล่นกันโดยท่าที่โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ของนักมวยปล้ำที่เราชื่นชอบเนี่ยก็มักจะมีการเอามาเล่นกันเสมอละครับและจากที่มีกระแสการเซอร์ไพรส์แขกสุดพิเศษ wrestlemania 40 ศึกมวยปล้ำ WWE รายการใหญ่แห่งปีซึ่งทำให้ผู้คนที่ชอบดูมวยปล้ำอยู่แล้วเนี่ยมีความตื่นเต้นเข้าไปอีกแล้วครับและในวันนี้เพลินดีมีตำนานเลยจะขอพาทุกท่านย้อนกลับไปถึงจุดเริ่มต้นของกีฬามวยปล้ำกันหน่อยนะครับว่ามันมีที่มาอย่างไงรวมถึง WWE เนี่ยเกิดขึ้นมาตอนไหนแล้วประวัติศาสตร์ของมวยปล้ำเนี่ยมีมาแล้วกว่า 10,000 ปีจริงหรือเปล่ารวมถึงในประเทศไทยของเราเนี่ยจะได้สิทธิ์ดูกันเมื่อไหร่เรื่องราวจะเป็นยังไงวันนี้ไปลุยกันครับและก่อนที่เราจะไปเพลินกับเนื้อหาของเราในวันนี้ขอขอบคุณ SIA หรือสยามอินเตอร์การประมูลศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดมีรถเข้าใหม่มากกว่า 4,000 คันต่อเดือนการันตีด้วยยอดขายกว่า 400,000 รายการมาพร้อมกับบริการสินเชื่อออกรถเริ่มต้นที่0 บาทซื้อไปใช้ก็ได้ซื้อไปขายก็ดีอย่าลืมนะครับซื้อรถมือสองทุกครั้งต้องที่สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้ ก่อนจะไปฟังกันต่อกด Subscribe หรือยังฮะใครยังไม่ได้กดกดเลยนะจิ้มเลยกดกระดิ่งด้วยก่อนที่เราจะไปรู้จักกับ WWE ผมขอพาทุกคนเนี่ยย้อนกลับไปทำความรู้จักกับต้นกำเนิดของกีฬามวยปล้ำกันก่อนนะครับโดยกีฬามวยปล้ำเนี่ยถือกำเนิดมาตั้งแต่ยุค 15,000 ปีก่อนบริเวณประเทศฝรั่งเศสในปัจจุบันโดยหลักฐานที่เห็นได้ชัดก็คือภาพวาดการเล่นในรูปแบบที่คล้ายคลึงกันบนผนังถ้ำซึ่งสามารถวิเคราะห์ได้ว่าในยุคบาบิโลนต่อมาจนถึงยุคอียิปต์โบราณเนี่ยได้มีการเผยแพร่กีฬาประเภทนี้ให้ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายมากยิ่งขึ้นจนกระทั่งมาถึงยุคกรีกโบราณหลักฐานของกีฬามวยปล้ำเนี่ยก็เริ่มมากยิ่งขึ้นและชัดเจนขึ้นกว่าเดิมพร้อมการเผยให้เห็นถึงการแข่งขันที่มีหลากหลายแง่มุมด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเล่นเพื่อความแข็งแรงการเล่นเพื่อป้องกันตัวและต่อสู้จริงในสนามรบการแข่งขันในรูปแบบโอลิมปิกโบราณและการเล่นเพื่อเงินที่มีความโหดร้ายและเมื่อเข้าสู่ยุคโรมันโบราณศิลปะของกีฬามวยปล้ำเนี่ยก็เริ่มมีวิธีการต่อสู้ที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นและได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้นจนกระทั่งในช่วงศตวรรษที่ 15 กีฬามวยปล้ำเนี่ยก็ได้กลายมาเป็นกีฬาบันเทิงที่บรรดาครอบครัวของเชื้อพระวงศ์และชนชั้นสูงจากประเทศญี่ปุ่น อังกฤษและฝรั่งเศสเนี่ยชื่นชอบเป็นอย่างมากและหลังจากนั้นในช่วงล่าอาณานิคมประเทศอังกฤษก็ได้เอากีฬามวยปล้ำเนี่ยเข้ามาเผยแพร่ที่ทวีปอเมริกาจนกลายเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับการฉลองของกีฬากองทัพและงานรื่นเริงต่างๆในภายหลังนั่นเองล่ะครับโดยการแข่งขันอย่างเป็นทางการของกีฬามวยปล้ำในอเมริกาเนี่ยเกิดขึ้นในปีค.ศ.
1888 ที่มหานครนิวยอร์กและได้ถูกบรรจุเข้าเป็นกีฬาโอลิมปิกในปีคศ 1904 ที่รัฐมิสซูรีและจากนั้นในปีคศ 1912 เนี่ยก็มีการจัดการแข่งขันขึ้นที่ประเทศเบลเยียม และมีการจัดการแข่งขันเพิ่มที่รัฐไอโอวาจึงทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยกลายเป็นจุดศูนย์กลางของกีฬามวยปล้ำสมัครเล่นของโลก และมีการจำกัดอายุของผู้เข้าชมการแข่งขัน รวมไปถึงลำดับขั้นต่างๆเนี่ยไว้อย่างชัดเจน และเมื่อเดือนกันยายนปีคศ 2001 เนี่ยก็ได้ถูกบรรจุเข้าในกีฬาโอลิมปิกสากล ที่มีประเภทกีฬามวยปล้ำเนี่ยแตกออกมาเป็น 2 ประเภทก็คือ มวยปล้ำหญิงที่มีการแบ่งออกเป็นน้ำหนัก 4 แบบ และในประเภทชายรุ่นอายุ 16 ปี ที่ถูกแบ่งประเภทออกถึง 14 ประเภทด้วยกัน ส่วนการเล่นมวยปล้ำแบบมวยปล้ำอาชีพที่มีสังกัด จะเน้นเรื่องของความบันเทิงเป็นหลักแหละครับ ก็คือมวยปล้ำเนี่ยจะมีทักษะกีฬามวยปล้ำกับท่าทางที่สวยงาม มีลักษณะคล้ายกับการแสดง โดยค่ายมวยปล้ำที่มีชื่อเสียงก็คือ WWE WCW ECW และ TNA Wrestling นั่นเองแหละครับ แต่ถ้าพูดถึงค่ายมวยปล้ำที่ทุกคนเนี่ยน่าจะรู้จักและโด่งดังที่สุดก็คือ WWE ซึ่งเกิดขึ้นจากการที่เจสแม็กมานได้จัดการแข่งขันชกมวยสากล โดยมีแนวคิดแปลกใหม่สำหรับสมัยนั้นก็คือ เพิ่มความบันเทิงให้คนดูนำวงดนตรีมาแสดงสดในสนาม ต่อมาวินเซนต์เจแม็กมานลูกชายของเขาเนี่ยก็มีความสนใจในธุรกิจมวยปล้ำจึงก่อตั้งค่าย Capitol Wrestling Corporation หรือ CWC ขึ้นมาในปีคศ 1952 โดยมีการจัดงานในเมืองทางอเมริกาเหนือทุกเมือง และทำสัญญาฉายทางทีวีทำให้มีฐานคนดูเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้น และเมื่อค่ายเติบโตก็เริ่มมีปัญหากับ NWA ซึ่งเป็นเสมือนบริษัทแม่ที่ทุกค่ายเนี่ยต้องมาสังกัด ทาง CWC จึงขอแยกตัวออกมาเป็นสมาคมอิสระ และเปลี่ยนชื่อเป็น WWF ในปีคศ 1979 จนกระทั่งในปี 1982 ถึงคราววินแม็กมานที่ต้องขึ้นมาบริหารงานแทนพ่อของเขา และด้วยความที่เขาเนี่ยคลุกคลีอยู่กับวงการมาตั้งแต่เด็ก จึงนำประสบการณ์เหล่านั้นเนี่ยมาใช้ และทำให้สมาคมนั้นเติบโตเป็นอย่างมาก แม้ว่าในช่วงเวลานั้นมวยปล้ำเนี่ยจะถูกวิจารณ์ว่าเป็นการแสดง แต่วินส์เนี่ยก็สามารถเอาคำวิจารณ์เหล่านั้นเนี่ยมาสร้างเป็นจุดเด่น และผลักดันให้ WWF เนี่ยเป็น sport entertainment ที่มีเรื่องราวให้ติดตาม และสร้างพระเอกประจำสมาคมอย่างฮอกโฮแกนขึ้นมา และนอกจากนี้ทางวินส์เนี่ยก็ได้ประยุกต์วิชาการแทรกความบันเทิงจากคุณปู่ และการขยายฐานผ่านสื่อจากคุณพ่อ โดยได้จัดศึกใหญ่ประจำปีในชื่อว่า wrestlemania ในลักษณะ Pay-Per-View มีการเชิญดารานักร้องมาสร้างสีสันให้ดูเป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่อลังการ แล้วมันเนี่ยก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก และในปัจจุบันบริษัทเนี่ยได้ขยายกิจการไปมากแล้วครับ มีรายการหลักประจำสัปดาห์ถึง 2 โชว์ก็คือ Raw และ SmackDown มีรายการใหญ่ในทุกเดือน รวมทั้งรูปแบบการปล้ำกติกาก็มีความแปลกใหม่ตามยุคสมัยที่เปลี่ยนไปอีกด้วยแหละครับ โดยแต่ก่อนนั้น WWE เนี่ยไม่ได้ใช้ชื่อนี้นะครับ แต่ว่าใช้เป็น WWF แต่เมื่อปีคศ 2002 เนี่ยทาง WWF นั้นถูกฟ้องร้องจากองค์กรพิทักษ์สัตว์ World Wildlife Foundation ซึ่งใช้ตัวย่อ WWF เหมือนกันแหละครับ และแพ้คดีไปจึงต้องเปลี่ยนเป็น WWE ในที่สุดนั่นเอง ส่วนในประเทศไทยของเราเนี่ยกีฬามวยปล้ำถูกนำมาใช้เป็นครั้งแรกในปีพศ 2513 ผ่านทางโทรทัศน์ช่อง 4 บางขุนพรหมหรือว่าโมเดิร์นไนน์ทีวีในปัจจุบัน โดยมวยปล้ำที่นำมาฉายในช่วงเวลานั้นก็คือ เทปบันทึกแมตช์จากประเทศอังกฤษและสหรัฐอเมริกา และการพากย์มวยปล้ำในช่วงเวลานั้นเนี่ยไม่ได้เน้นมุกตลกเหมือนทุกวันนี้นะครับ แต่ให้ความสำคัญไปที่การบรรยายรายละเอียดของแมตช์อย่างสมจริง โดยผู้พากย์มวยปล้ำในยุคนั้นก็คือ เจือจักรสุรักษ์แชมป์มวยปล้ำคนแรกของประเทศไทย ที่มักสอดแทรกความรู้ผู้ชม โดยการอธิบาย basic ท่ามวยปล้ำเป็นประจำ และมวยปล้ำในยุคจอทีวีขาวดำที่ได้รับความนิยมสูงสุดก็คือ ช่วงที่ช่อง 7 นำเทปมวยปล้ำจากสหรัฐอเมริกา ที่มีนักมวยปล้ำชื่อดังในยุคนั้นอย่างฟริตวอนอีริกและคีเลอร์โควาสกี้มาฉาย แต่หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยการฉายกีฬามวยปล้ำทางโทรทัศน์ในประเทศไทยนั้นต้องยุติลง แต่นั่นเนี่ยก็ไม่ใช่จุดจบของกีฬามวยปล้ำในประเทศไทยนะครับ เพราะว่าในยุค 90 เอง กระแสของมวยปล้ำก็กลับมาอีกครั้ง จากการที่มีรายการมวยปล้ำจากสหรัฐอเมริกาอย่างเช่น WWF NWA และ AWA เข้ามาสู่ประเทศไทย ในรูปแบบวิดีโอเทปของบริษัทวิดีโอสแควร์ซึ่งช่วงเวลานี้เองแหละครับ ถือว่าเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ชาวไทยเนี่ยนิยมกีฬามวยปล้ำจากสหรัฐอเมริกามาจนถึงปัจจุบัน จากการพากย์ของน้าติงสุวัฒน์กลิ่นเกษรที่ได้ใช้ความตลกควบคู่กับการบรรยายมวยปล้ำซึ่งไม่มีกีฬาไหนที่ทำแบบนี้ได้แหละครับ และความสำเร็จของมวยปล้ำในรูปแบบของเทปวิดีโอ ก็ส่งผลให้กีฬามวยปล้ำต่อยอดสู่ธุรกิจเคเบิลทีวี โดยเป็น UBC หรือว่า True Vision ในปัจจุบันเนี่ยควักกระเป๋าซื้อลิขสิทธิ์มวยปล้ำ WWE และ WCW มาฉาย และมวยปล้ำในเมืองไทยเนี่ยก็เข้าสู่ยุคทองในช่วงต้นทศวรรษ 2000 มวยปล้ำสามารถเข้าถึงคนไทยได้ทุกช่องทาง ตั้งแต่ช่องฟรีทีวีอย่าง ITV และช่อง 5 หรือว่าเคเบิลทีวีอย่าง UBC วิดีโอซีดีที่สามารถหาซื้อได้แทบทุกตลาดนัด หรือว่าวิดีโอเกมที่เด็กรุ่นนั้นเนี่ยติดกันงอมแงม ส่งผลให้ WWE เดินทางมาจัดเฮาส์โชว์ที่เมืองไทยเป็นครั้งแรก ในปีคศ 2003 ถือว่าเป็นจุดสูงสุดของกีฬามวยปล้ำในประเทศไทยนั่นเองล่ะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของกีฬามวยปล้ำรวมถึง WWE ที่ผมเนี่ยนำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบกีฬามวยปล้ำกันหรือเปล่า หรือว่าชอบนักมวยปล้ำคนไหนกันบ้าง หรือว่าช่วงเด็กๆเนี่ยเคยนำท่ากีฬามวยปล้ำท่าไหน เอามาเล่นกันบ้างเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกเล่าเรื่องราวกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าที่ทั้งสนุกและได้ความรู้แบบนี้ คุณสามารถสนับสนุนช่องของเรา โดยการกด Subscribe กดไลค์ คอมเมนต์พูดคุย แสดงความคิดเห็น และแชร์คลิปนี้เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามร้านเพลินสโตร์ของเรา เพื่อรับส่วนลดและเลือกซื้อสินค้า Exclusive มากมาย จากช่องของเรากันด้วยครับ